สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับตัวเคสของยี่ห้อ SUPCASE นะครับ เป็นเคสที่ใส่กับเจ้าตัว Nintendo Switch สอง ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับงบประมาณ ห้าร้อย นะผมรวมโค้ดในการสั่งซื้อนะ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เป็นของแท้จากตัว SUPCASE นะครับ ซึ่งผมตัวนี้เป็นรุ่นไททันเนาะดีไซน์มีความสดใหม่แล้วก็ให้มาสับพีนะ สเปคถือว่าเกินค่าตัวจริง สามารถป้องกันในการตกกระแทกแล้วก็สามารถตั้งในการสวมใส่กับตัว dock ได้ ถือว่าให้เรามาเพียงพอ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือดีไซน์ของตัว packaging ผมก็ตามสไตล์ของยี่ห้อ SUPCASE นะครับผมตัวนี้นะครับนี่เป็นโลโก้ของ SUPCASE ผมของแท้นะครับนี่ก็มีการป้องกันในการตกผ่านตัว เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่า packaging นะดูดีผมสับพีนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องของตัวเคสจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ อันนี้ห่อมาก็จะประมาณนี้ครับผมมาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็จะมีตัวผมคู่มือให้เราศึกษาว่าตัวนี้สามารถใช้งานแบบไหนบ้าง สามารถใส่ตัว ห้า เกมการ์ดผมไปด้วยแล้วก็ใส่ตัว micro การ์ดได้อีก สอง ช่อง ถือว่าให้เรามาดีมาก อันนี้คือสามารถใส่ได้จริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฝาตัวพับตัวจอยผมตัวนี้สามารถทำการใช้งานด้วย ถือว่าโอเคมากผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเครื่องมือให้เราศึกษานะครับ ผมตัวคู่มือนะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรผม เดี๋ยวผมซึ่งดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ โห คือดูดีมากครับ ตัววัสดุก็ถือว่ามีความแน่นหนางานประกอบก็ถือว่าโอเคมาก ตัวนี้สามารถกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็ถือว่าในมุมมองของพีนะ ตัวกางตรงนี้ก็ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลยครับ ผมตัวนี้นะ ผมเขียนว่า SUPCASE ครับ นี่ใส่ได้ เดี๋ยวผมเกมการ์ดคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สามารถใส่ตัว micro card หรือว่า ที เอฟ การ์ดได้อีก สอง ช่องนะครับ ถือว่าดีไซน์ในการเก็บ detail ก็ถือว่าเนื้องานมีความสวยงามจริงครับ นี่ ถือว่างานประกอบโอเคมากนะผมสับพีนะครับ เดี๋ยวผมตัวนี้นะครับ เฮ้ย ดูดีมากเลยผมในการเก็บ detail อะในการออกแบบ ซึ่งพีชอบตรงนี้มาก สามารถพับออกพับเข้า เช่นพีทำเอา Joy-Con ออกเนี่ยพีก็เอาออกมาผมบอกเลยว่าให้มาดีจริง อันนี้ขอชื่นชมผมกับงานประกอบนะครับ คือเก็บ detail ของเนื้องานลงตัวจริงครับ นี่ มีความสวยงามจริงอันนี้ขอชื่นชมนะครับผมกับงานประกอบของตัวนี้จริงครับสามารถทำการ fix ตัว cover ถึง เก้าสิบ องศาผมตัวนี้นะครับปรับเนี่ยเปิดได้นะครับผมนี่ครับปึ๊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 บรู้สึกว่าง่ายอ่ะผมตัวนี้นะครับนี่แล้วก็สามารถพับเก็บผมตัวนี้ได้หรือว่าเราสามารถตั้งผมก็ได้นะครับซึ่งอันนี้คือดีจริงสำหรับตัวเคสตัวนี้นะครับมันดูดีมากในการใช้งานแล้วก็ผมตัวล็อกเนี่ยผมมันล็อกง่ายมากผมตัวนี้ผมนี่ครับคือมันเป็นตัวดูดเข้าไปผมตัวนี้นะถือว่าออกแบบนะ เฮ้ยใส่ใจในการออกแบบตัวนี้มากผมนี่ครับ มีความแข็งแรงมากผมสำหรับตัวฝาพับตัวนี้นะครับปึ๊บนี่อันนี้คือปุ่มที่เอาไว้ปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ในการเจาะรูก็ถือว่าตัวนี้เจาะรูได้อย่างลงตัวจริงมาดูว่าน้ำหนักตัวนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับผมพีทำการชั่งตัวน้ำหนักน้ำหนักให้ดูเลยว่าน้ำหนักตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมพีขอทำการชั่งเลยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองจุดหก กรัม หรือว่าประมาณ สอง ขีดนะครับผมสับพีก็ถือว่าน้ำหนักกำลังพอเหมาะพอควรเพราะว่าตัวเคสมีความแน่นหนาสามารถป้องกันในการตกกระแทกได้พอสมควรนะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าให้มาเพียงพอจริงนะครับนี่มาดูว่าตัวเครื่องของตัว Nintendo Switch สอง หนักเท่าไหร่นะครับนี่ หนักที่ ห้าร้อยห้าสิบหก กรัม พีผมจะขอสวมใส่ตัวเคสเลยนะครับผมสับตัวนี้นะครับในการสวมใส่ก็ถือว่าสวมใส่ไม่ได้แบบยากอะไรมากมายผมตัวนี้นะครับพีผมจะขอสวมใส่เลยนะครับเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับผมในการสวมใส่นะครับพีก็ทำการสวมใส่เลยนะครับผมด้านบนแล้วก็นี่ครับผมของตัวเครื่องเราก็ทำการสวมใส่ให้ตรงกับตำแหน่งของปุ่มนะครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมมันก็ตรงผมแล้วก็ทำการดันเข้าไปแล้วผมนี่ครับเรียบร้อยผมในการสวมใส่ก็ถือว่าสวมใส่ได้ง่ายพี่ผมชอบในการกดปุ่มมากรู้สึกว่าปุ่มกดง่ายจริงครับอันนี้ขอชื่นชมในการกดนะครับนี่ครับตำแหน่งของตัวที่เป็นตัวล็อกก็ถือว่าตรงพอสมควรนะครับเราก็ผมทำการให้มันตรงล็อกนะผมตัวนี้ให้แนบสนิทเพราะว่าถ้าเราไม่ตรงเนาะทางทีปุ่มอาจจะเคลื่อนแต่บอกเลยว่าปุ่มกดง่ายจริงครับตัวนี้นะครับนี่ เนี่ยผมในการกดตัวลดเสียงนี่ครับเพิ่มเสียงถือว่าปุ่มในการกดก็ถือว่าง่ายพอสมควรของตัวนี้เนาะซึ่งมุมมองพีก็ถือว่าดีไซน์สวยอ่ะถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวจริงครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับครับพอเราผมตำแหน่งให้ตรงแล้วเราก็สามารถทำการใช้งานตรงนี้ผมได้เลยครับผมโดยการที่เอาตัวนี้ครับผมทำการกางผมกางออกกางเข้าหรือว่าเราปลดล็อกผมตัวนี้ออกได้ซึ่งอันนี้ดีไซน์ลงตัวจริงอันนี้ขอชื่นชมในการดีไซน์นะครับนี่เดี๋ยวผมเราก็ทำการออกผมออกได้คือเอาตรงนะคือดูดีมากเลยครับผมนี่ครับ ถ้าเราออกผมเราเล่นเกมแล้วก็เอานี้มาตั้งได้ผมตัวนี้มันสามารถทำการตั้งได้นะครับดูดูดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชมกับตัวเคสของยี่ห้อซูป SUPCASE นะครับพี่ผมทำการเก็บนะครับผมก็ปึ๊บนี่เก็บผมเก็บได้ปึ๊บ นี่ผมเก็บได้ผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมนี่ เนี่ยผมพี่ก็ทำการเก็บครับผมแล้วก็ทำการสวมใส่ผมตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ทำการล็อกครับบางทีผมเราก็ให้มันตรงล็อกดีนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ก็ถือว่าตรงล็อกในการสวมใส่ตัวเคสนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรมากมายผมสำหรับตัวเคสมาดูว่าน้ำหนักรวมของตัวเคสเป็นอย่างไรนะผมตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า กรัมผมรวมกับตัวเคสกับตัวเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้ผมซึ่งบอกเลยว่าจับแล้ว feeling ดีมากผมตัวนี้ save ตัวมือของเราได้อย่าง work จริงนะเอาตรงนั้นดีไซน์มีความสวยงามจริงครับเป็นเคสที่บอกเลยว่าดูดีจริงสับพีถือว่าตัว SUPCASE ทำออกมาเก็บ detail ในการออกแบบก็ถือว่าโอเคจริงครับนี่นี่ครับคือคือบอกเลยตรงๆว่ามันดูดีมากอะแล้วมันก็สามารถวางได้อย่างง่ายได้เช่นพีการเล่นเกมเนาะพีก็วางผมแบบนี้ก็วางได้ถือว่าในการปรับมันมีความอิสระแล้วก็มีความหนืดในการปรับจริงผมตัวนี้มาดูว่าในการใส่ตัว dock จะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมซึ่งในการใส่เราก็สามารถใส่ผมได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บเดี๋ยวผมแล้วก็กางผมตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถกางได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาผมนี่ครับพี่ก็ทำการกางผมกางเสร็จแล้วพี่ก็เอาลงตัว dock ผมนี่ครับซึ่งสามารถวางตำแหน่งในการใส่ตัว dock นะผมตัวนี้ได้อย่างจริงครับผมนี่ใส่ได้จริงนะครับแล้วก็ดูดีมากผมเช่นพี่เอาลงก็ได้ผมตัวนี้นะครับในการสวมใส่แต่เราไม่ไม่สามารถเอาอันนี้แบบกางเข้าแล้วก็สวมใส่ได้ผมตัวนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับผมนี่ในการสวมใส่ก็ถือว่าให้มาตรงตามสเปคจริงผมพี่รู้สึกว่าดีไซน์สวยครับผมตัวนี้นะครับนี่ดูดีจริงเดี๋ยวผมปุ่มก็กดง่ายผมตัวนี้นะครับดูดีมากเลยอ่ะสับตัวนี้นะครับนี่นี่ผมมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับใครมองหาเคสที่แบบเท่ๆแล้วก็สเปคให้มาจัดเต็มตัวนี้บอกเลยว่าครบจริงครับสามารถทำการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้จริงนะผมตัวนี้นะครับนี่ส่วนตัวก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับผมเวลาพี่ผมจะเอาจอยออกพี่ก็ทำการผมเอานี้ออกได้เลยผมนี่ครับมันสามารถปิดเปิดแล้วก็เข้าออกนะผมตัวนี้นะครับนี่ครับถือว่าโอเคนะสำหรับพีนะครับผมตัวนี้นะซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ